สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงกะกำลังเดินทางไปบ้านขยองวัดผี วัดเทพชัยมงคล หรือวัดผีเลี้ยหลบเนาะค่ะเนาะก็เดินทางไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานครบวันเกิดคน ลูกคนเล็กของมหัด อายุตอนนี้อยู่มสองเนาะมันครบวันเกิดวันที่เก้าตุลาเฮาก็เลยสิเดินทางไปงวดก่อนนี่อ้ายเกิดเนาะ
อยู่เด้อ
สิบสามมกราแล้วก็ไปไปทุกวันเกิดเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน เดินทางไปกับพหัส Channel แล้วก็ น้องคำแพงเนาะค่ะก่อนอื่นเจ๊แดงขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับทางอำเภอตำบลหน้าวังอำเภอหน้ากลางเนาะค่ะโอ้ยเฮ็ดกับเขาไปกันน้ำตาซึมคิดถึงพ่อหูข่าวตกใจช็อกคือกัน เจ๊แดงบ่ได้เบิ่งข่าวแฟนบอกว่าเหตุเกิดจังซั่นจังซี่ โอ้ยตกใจเลย ช็อกเลย รีบไปเบิ่งข่าว รีบไปเบิ่งข่าวโอ้ยน้ำตาซึมน้ำตาไหล ช็อกในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ๊แดงก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านที่ บ่ว่าครอบครัว เพิ่นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเพิ่นหรือทางหมู่บ้านเนาะค่ะคงสิมีน้ำตาทุกหมู่บ้านน้ำตาคนไทย ทุก ทุกทั่วทุกทั่วไทยค่ะ น้ำตา น้ำตาชาวไทยเฮาต้องออกทุกคนค่ะ ต้องออกทุกคน
ทั่วโลกแม่
ทั่วโลก
ทั่วโลกอะเข้าทั่วโลกนั่นแหละ
เออแต่ว่าที่สุดก็คือน้ำตาชาวไทยทุกคนต้องออกเพราะเหตุการณ์นี้ทุกคนค่ะท่านผู้ชม เนาะ นั่งคิดยามใดเจ๊แดงกับน้ำตาซึมน้ำตาไหล ทุกครอบครัวขอแสดงความเสียใจนำอย่างสุดซึ้งค่ะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว คนที่กระทำก็ได้กระทำกับตัวเองไปแล้ว มันก็เลยบ่มีคำอีหยังสิบรรยาย เพราะว่าเขาก็ ไปตามทางของเขา มันบ่ได้ตามล่ามันบ่ได้ขาดโทษมันบ่ได้แสดงความอิหยังนำใจได้ถูกจับมาเนาะ เฮาก็ แบบว่าสูญสิ้นสลายไปทุกสิ่งทุกอย่างเด็กตาดำๆเจ๊แดงก็มีหลานมีลูก ก็เข้าใจ หัวอกเป็นพ่อเป็นแม่ นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาณตรงนี้ด้วยกับชาวตำบลกับชาวอำเภอกับชาวจังหวัดที่มีส่วนเกี่ยวข้องและ ทั่วประเทศไทย น้ำตาซึมร้องไห้ บ่เคยเห็นก็ต้องเห็น เกิดเหตุการณ์ขึ้นในประเทศไทย โทษสิ่งไหน โทษอย่าโทษ เมื่อเมื่อเขากระทำตนเองไปแล้ว เขาโทษโทษต้องโทษผู้นำค่ะ โทษผู้นำไม่เข้มแข็ง บ่ว่าสิเป็นประเทศบ่ว่าสิเป็นอำเภอจังหวัดตำบล ไม่เข้มแข็งก็เกิดเหตุในหมู่บ้าน ก็โทษ ผู้ใหญ่บ้านแต่ว่า เป็นผู้นำบ่เข้มแข็งแต่ว่าเฮาเฮาบ่โทษณตรงนั้นนะ บ่โทษตรงนั้นโทษที่ประเทศไทยใช้กฎหมายไม่เข้มแข็งไม่จริงจัง นะ ผู้กำกฎหมาย ก็บ่ได้กระทำตามกฎหมายของเจ้าของเต็มที่เลย ขอประณามคนที่ บ่เข้มแข็งเนาะค่ะถ้าที่ทำหน้าที่ท่านบ่เข้มแข็ง ทุกคนเลยค่ะทั่วประเทศเลย ท่านไม่เข้มแข็งในตามกฎกฎหมายมันก็มีแต่ท่านไม่มี แบบ แบบผู้นำประเทศบ่เข้มแข็งผู้น้อยก็บ่เข้มแข็งค่ะ เชื่อบ่ ผู้ใหญ่บ่เข้มแข็งผู้รองๆลงมาก็เฉยเมยขี้คร้านคดีหลายทำหน้าที่บ่เต็มที่ ปล่อยปละละเลย เนาะ ถ้าบ่เกิดเหตุการณ์ ทะเลาะกันหรือผิดกันอย่างรุนแรงก็บ่ไล่เขาออกก็บ่ทำโทษเขา เนาะ ก็สิปล่อยอยู่จั่งซั้นล่ะรับราชการอยู่จั่งซั้นล่ะ แม่นบ่ ต้องโทษผู้นำแล้วผู้ด้อยนี่ก็ปล่อยปละละเลยค่ะเพราะว่าผู้นำเราไม่เข้มแข็ง ผู้น้อยก็ ข้าวชามเย็นชาม ทำงานไปตามหน้าที่เฉยๆเมื่อผู้นำบ่แทงลงมาผู้น้อยก็บ่ทำตามเนาะ เออเรื่องงานมันหลายเอองานหลาย
ยาบ้ามีทุกหมู่บ้าน
ยาบ้ามีทุกหย่อมหญ้า
ทุกหมู่บ้านทุก
กฎหมายไม่เข้มแข็งทั้งกฎหมายยาบ้าทั้งกฎหมายปืน
ตำบล ยาบ้า
นะคะ ครอบครองอาวุธ เนาะ ครอบครองอาวุธทั้งครอบครองยาบ้านี่ เหตุใดเป็นจั่งซี้เป็นเพราะผู้นำ บ่เข้มแข็งบ่มีมาตรการขั้นเด็ดขาด เนาะ ผู้นำใส่เฮาคงสิฮื้อนี่ใหญ่กว่าหมู่ในประเทศไทยคุณสั่งการลงมาสิจังหวัดจังหวัดเนี่ยจังหวัดก็ไปขยายไปที่อำเภออำเภอก็ขยายไปที่หมู่บ้าน เนาะ ก็สร้างลงมาเป็นขั้นเป็นตอนกันลงมา เนาะ ก็สาเหตุที่ไม่เข้มแข็งอ่อนแอประเทศไทยอ่อนแอมากถูกถูกทั่วโลกประณามด้าน ด้านอาวุธแล้วก็ด้านยาบ้า เป็นเป็นทางสายกลางให้เขาผ่านไปได้ เพราะเห็นแก่เงินเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ ถ้าเข้มแข็ง มันก็เข้มแข็งบ่ได้เพราะว่าตัวเองเป็นผู้กระทำผิดเอง เนาะ เจ๊แดงว่านะ มันขึ้นอยู่กับที่ต้นที่ ห้วยลำพังนั่นตาสีตาสาน้ำหมู่บ้านกิน ค้าขายจับได้แต่ว่าเหตุไฉนก็รู้ๆกันอยู่ทั่วทุกคนทั่วทุกบ้าน รู้กันอยู่ว่าเป็นเพราะอะไร คุณก็รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรมันถึงไม่หมด ไม่ใช่โทษลูกโทษหลานเฮาเด้ โทษตัวคุณเอง เออ จับได้เอาไปใช้ยาบ้านะเอาไปใช้อยากฮู้ คือบ่เผาทำลายทิ้ง อยากฮู้อยู่ค่ะรัฐบาลอีกด้วยนะคะ ฝากไปถึงรัฐบาล เข้มแข็งแต่ว่าปากเปียกผู้เก่งกว่าเฮาก็มีเขาเจ้าแฮงเก่ง เออเฮาเอาซ้ำนี่บ่เข้าขี้ โหขี้ฟันเขาเจ้าดอก เออ ผู้เก่งกว่าเฮาก็ เดินอยู่กรุงเทพ เป็นตัวแทนเป็นผู้นำของเฮาเขาเจ้าทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งเรื่องฝ่ายหลายฝ่ายมันก็ยัง บ่เข้าหู เออประณามทั่วประเทศก็ยังบ่เข้าหู นะ
ในรถอยู่
บ่เข้าหูบ่เข้าใจ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่เห็นแก่ประโยชน์
ไปสุรินทร์
ส่วน บ่เห็นแก่จิตใจ คิดถึงลูกถึงหลานเจ้าของแม่มันจะเป็นจังใดแม่นบ่ เพราะฉะนั้นกฎหมายก็ต้องเข้มแข็งกว่านี้
ยังอยู่บนนอนอยู่
ก็ ทั้งออกมานี่
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแม่อัดคลิปอยู่
เพื่ออยากจะเว้า เพราะว่าเฮาก็เป็นสื่อกลาง แล้วก็ ข้อสำคัญก็คือออกมาแสดงความเสียใจกับ กับครอบครัว ท่านที่สูญเสีย แล้วก็
ว่าอย่างนั้น
เสียใจอย่างสุดซึ้ง
ไปหายาย
ทุกคนชาวไทย ยังบ่เท่าใดหัวอกพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่สิ
อยาก
สิเท่าใดค่ะ สิซ้ำใดเนาะ
ก็มีเก่ง
เราเป็นคนอื่นรู้ข่าวเขายังสลดหดหู่
ของยาก มาเร็วมาเร็วมา
แล้วก็น้ำตาซึมทุกคนน้ำตาไหลทุกคน
เร็วมาเร็วมาเร็วฝนมาฝนมา ไหนฝนมาแล้ว
ขอบอกว่าทุกคน
ฝนมาแล้ว
กั้นน้ำตาบ่อยู่ดอกค่ะ
ฝนมา
เนาะน้ำตาซึม
ไม่มา
เออแล้วหัวอกพ่อแม่เขา อยากให้เป็นคนที่เจ้าของเนี่ย
บายบายหน่อยบายบาย บายบายฝนบาย
อยากให้เลิกซะ
บายบายบาย
เลิกทุกอย่างยาบ้า
นี่นี่นี่ยาก
ควบคุมทั่วทุกประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ
บายบายฝนไม่ต้องมาเด้อฝนฝน
อยากให้เลิกค้าขายค่ะ ต้นใหญ่
ไม่ต้องมา
เนาะ ปลายแถวแถวเฮานี่
มาแล้วค่ะ
มันมันมันเป็นขี้ข้าเขา มันเป็นผู้รับใช้เขาซื่อๆ เนาะค่ะ เจ๊แดงก็เว้าความจริงอ่าบ่มีไผมองเห็นดอก สิ่งเล็กๆน้อยๆ เออแต่คนที่ยืนอยู่ใหญ่ๆเขาเจ้ายังบ่ระแคะระคายขี้หูเขาเจ้าเลยไปขอบอกแต่ว่า เอาเอาเอาคิดถึงมาทางหวยของเฮาเนาะบัดนี้ คิดถึงมาทางหวยของเฮา ทะเบียนรถผู้ก่อการร้ายนั่นก็หกเก้าหกหกหกสี่
หกสี่เก้า
หกสี่เก้าเก้า หกสี่เก้าเก้า แล้วก็
ยังวะลูก
ผู้สูญเสียน่ะสามสิบแปดนะตอนนี้สามสิบแปด
บ่ได้ใจ
หกเก้า หกสี่เก้าเก้ากัน มันตรงกับเลขเจ๊แดงได้มาเมื่อวานมีเก่า
ไปใส่
อืม
ไปใส่
เจ้าของสูตร
ไปมาย่า
เจ้าของสูตรเป็นหวยล็อก
มาย่า แม่ผัดเอาอันนี้
สิบสองตัวเพื่อนให้ว่าให้เลขติดเก่ามา
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มา
เออเจ๊แดงก็ว่า
เออ
เก้าเก้ากับนามองเก้าหกกับนามองเก้าห้ากับนามอง นามองค่ะ
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มา
ตอนนี้เจ๊แดง
มา
ซื้อเก้าห้ากับสามแปดไว้
อยาก
สามแปดบ่แม่นว่าเกิดเหตุการณ์นี้จึงซื้อได้ค่ะ เจ๊แดงซื้อตั้งแต่ตอนเช้าแล้วตั้งแต่ยังไม่เกิดเหตุการณ์
เอออยากดื้อ
จัดสามแปดนะสามแปดไว้แล้ว หลายค่ะ เออพอดีมา มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ สามแปดคนเจ๊แดงก็เลยว่า น่าสิออกนะ ถ้าเขาล็อกเขาต้องน่าจะล็อกตัวนี้นะคิดว่านะ เออหรือมันมาตามสูตรสูตรมันมาตัวนี้มันอาจจะออกตัวนี้นะ เจ๊แดง ก็ คิดว่าต้องสามแปดแน่นอนเพราะคนให้สามแปดมากันหลาย เนาะค่ะ แล้วก็ให้ห้าเก้ามากันหลาย มันก็มีเก้าเก้าเลขมีเก้าค่ะงวดนี้เพิ่นว่าเนาะเลขมีเก้ากับสามเจ๊แดงก็เลยจัดสามแปดกับเก้าห้าไว้ นะคะแต่อยากให้ท่านผู้ชมถูกเลขนำ
ร้านยายระเบิดเดียว
ก็ได้เลยได้ออกมาเว้าในในในตัวตัวเลขที่ตรงนี้แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ
แบบเสียไก่
ทุกคนอย่างสุดซึ้งเนาะค่ะ เสียแสดงความเสียใจกับพ่อแม่เด็กญาติผู้ใหญ่ ของเด็กอย่างสุดซึ้ง เสียใจมากๆยอมรับว่าเสียใจทุกคนเสียใจทั่วประเทศค่ะเสียใจนำสู้ๆค่ะ ให้กำลังใจ ตอนนี้ก็ มันจิตใจรู้อยู่ว่าสิเว้าจังใดก็ตอนนี้ขอแสดงเสีย ความเสียใจไว้ก่อนเสียใจไว้ก่อน ขอรับนี่คือความสุขกันการเสียใจของเราให้เฮาเสียใจไว้ก่อน เออเสียใจโลดร้องไห้โลดให้เต็มที่ เนาะสมกับเฮาสูญเสีย นะคะ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมพิจารณาตัวเลขทะเบียนรถของผู้เสียอายุแล้วก็สามแปดคนที่ คนที่สูญสูญเสีย สามสิบแปดคนนี่เนาะ เจ๊แดงก็ให้พิจารณาเบิ่งมันตรงกันพอดีกับเลขเจ๊แดงได้มาเก้าห้ากับสามแปดเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเจ๊แดงได้ซื้อไปเยอะแล้วเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเสี่ยงโชคเท่านั้นโชคไผโชคมันค่ะ โชคไผโชคมันอาจสิบ่เป็นโชคเจ๊แดงก็ได้หรืออาจจะเป็นโชคเฮาก็ได้ก็เว้าบ่ถึงเนาะค่ะดวงไผดวงมันบ่แม่นว่าหากินกับจังซี่เด้ เจ๊แดงซื้อไว้ก่อนแต่สิเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ คือซื้อซื้อไว้ตั้งตอนเช้า ซื้อไว้เบิดทุกเจ้าแล้ว จังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเจ๊แดงก็เลยออกมาเว้า ก็เลยมาแสดงความเสียใจนำขอให้ท่านผู้ชมโชคดี สู้ๆกันต่อไปนะคะ ให้อยู่รอดปลอดภัยระวังทุกสิ่งทุกอย่างเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วก็ความที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอบ่อยากให้ประมาทเนาะค่ะเฮาบ่ประมาทคนที่จ้องทำลายเฮามันก็ ก็พยายามหลีกเลี่ยงให้ดีที่สุดค่ะมีสติให้ดีที่สุดขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมเจ๊แดงกำลังเดินทางไปค่ะบ้านขยองนะคะ คำแพงจะนอนแล้วเหรอ เพิ่งจะตื่น
เอา
ไปหาพี่กันไปหาพี่กัน
น้ำนม
หาพี่กัน
น่ะ
ไปงานวันเกิดหลานเนาะค่ะเนาะไปอวยพรให้หลาน
เนาะ
นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ